แก้วขมิ้นปลูกเองนะ ย้อยย้อยพี่น้องแมว โอ้ ว้าว ว้าว เอ้ยพี่น้องแมวเอ้ยพี่น้องแมวคุณนะ บ่เคยเห็นเด้มองยังแก้วขมิ้นยังคือหน่วยใหญ่เติบแท้ หน่วยแรกใหญ่กว่านี้เด้นี่ บอกพี่เสิร์ชว่าเอาไว้ให้มันแก่ๆเหลืองๆไปตะกินอยู่ นี่เสิร์ชแห่งอยากกิน มันกำมันกำบ่ได้นะ กำปอกบ่ได้นะต้องเอามาซักไว้จังนี้ โอ้ เนี่ยพี่น้อง โอ้เป็นตาแซ่บดีพี่น้องแมว อืม เห็นม่วงเห็นเนื้อม่วงบ่ เอายัง เนื้อพี่น้องโอ้ยบ่ได้ปอกแต่แรกเลยเห็นเนาะเอา มาเด้อบักม่วงมาแต่สวนพี่น้องเอ้ยหน่วยใหญ่ย่างขนาดเลย แก้วขีมินแก้วขมิ้น เด้อ
โอ้สีสันมันพอดีตัวนี่
พี่น้อง โอ้น่ากินอีหลีเด้
สีสันมันพอดีเลยป่ะ
น่ากินมากพี่น้องจ้า
เออ
ถ่ายถ่ายเบิ่งพ่อใหญ่เสิร์ชกินเด้อ เอาพ่อใหญ่เสิร์ชกิน
เบิ่งหยัง
กินเลยเด้
เบิ่งหยังพ่อใหญ่เสือกินเบิ่งไม่ใหญ่เสือกินแล้วกัน
เป็นตาแซ่บบ่คุณอ่ะโอ้
แซ่บปะ
เวลาต้องกินนะ ซิม
อืมเอาเลยค่ะ
เดี๋ยวพี่
Oh my gosh,
นี่
เนี่ย
again, please.
นี่ อืม
แซ่บปะ
อืม
โอ้ เอาพี่สน ไหนสิเด็
ไปละ ได้ยินเสียงกินมาเป็นน้องแมว เสียงพญาเกิดกิน
อืม
อืม
ครับบ่
ก็ อืมอร่อยมาก อืม
แต่ว่าหน่วยมันใหญ่เต็มเลยเนาะ
อร่อยมากพี่น้องจ้ะ มันบกเปรี้ยวเห็นไหมตนบอกว่าเอาไว้มันเหลืองๆมันจะบกเปรี้ยว
เดี๋ยวแบบนี้บ่เที่ยว
อืม หมดคนเจ้าเก็บ ไว้เกินเนี่ยจะเอาไว้แก่กว่านี้มันสีเหลืองกว่านี้อีกนะ มันยังไม่สุกหรอกเนี่ยมันยังแก่ได้อีกเฟสสดแม่เนี่ย
แก
เอา แล้วท่านไหนจอดอยู่แม่ก็เลย
สมซื้อมันดีๆเนาะแจ่วขมิ้น
น่ากินเหมือนแม่กินมาย้อยๆเยอะๆอืมน่ากินมาก โอเค อืม
ไง
อืม เติร์ดจิ้มจะแสบพอ อืม มาเลยพี่น้องเอ้ยบักม่วงลูกใหญ่เป็นตาแซ่บอีหลี
อืม
มันไม่เปรี้ยวพี่น้องจ้ะเอาไว้ให้มันแก่ๆมันจะเหลืองกว่านี้แล้วพี่ใหญ่เสือเรา อยากกินหลาย เก็บมาก่อนกว่านี้อีกดิ
เยอะเยอะเยอะ
อืม
อืมอย่างคนหลัก มันอยู่ข้างทาง
เออแม่นี่
มันยันอย่างคนหลักมันอยู่ข้างทางสุด ไปตรงมาก่อน
เจ้านี้เจ้านี้ย่านเพชรพี่น้อง ย่านเพชรอยากกินแต่ย่านเพชร
อืม
แต่สนไป
รสชาติมันกลมกล่อมดีเลยเนาะ
อืม หน่วยใหญ่อีหลีพี่น้องรู้สิพันแก้ว
เล่นยังอร่อยเลย
แก้วขมิ้นเด้อพี่น้องจ๋าหน้าปลูกมากเลยปลูกมันเป็นลูกดีมากเลยลูกเป็นพวงเลยนะ ใหญ่ด้วยอ่ะเราต้องเอาออกนะมันเหลือประมาณพวงละสามลูกสองลูกมันจะใหญ่ แต่ปีนี้แม่ยังไม่เอาไว้เยอะเพราะแม่ว่าต้นมันใหม่อยู่เดี๋ยวปีหน้าเอาไว้เยอะ ปีนี้ปีนี้แม่ตัดเด็ดดอกมันทิ้งเยอะเลย
อ่า
สนธยาเอาดอกมันทิ้งเยอะเลยปีนี้ยังไม่ให้มันติดสงสารต้นมันใหม่อยู่ จะหมดแล้วพี่น้องจ๋าสองพ่อลูก จุบจับจุบจับ
อร่อยจริงๆ
จะหมดแล้วพี่น้อง
อืม
<laughs> มามามา เดี๋ยวปีหน้าเยอะๆมากินด้วยกันเด้อปีหน้าจะจงไว้เยอะๆอยู่ ปีนี้ลูกใหญ่จริงๆพี่น้อง อืมไม่น่าเชื่อว่ามันจะลูกใหญ่ขนาดนี้ตอนแรกแค่คิดว่าลูกมันน่าจะประมาณกำมือนะนี่มันใหญ่กว่ากำมือดูสิวางในจานนะ เต็มจานเลยอ่ะ
ฟานอีกไหม
ไม่ได้ขยายนะ <laughs> เดี๋ยวฝานอีกก่อน เดี๋ยวพี่น้องจ๋าแค่นี้ก่อนเดี๋ยวสิฝานกินบ่ทันแล้ว โอเคนะคะ
มาท่านกินมาท่านกิน
ปลูกแก้วขมิ้นเด้อค่ะเด้อ
ฟาน